เอาละครับทุกคนตอนนี้เราได้มาถึงที่ฮาร์บิลแล้วนะสนามบินแล้วก็เรากำลังรอรถไปที่พักกันนะครับ อากาศตอนนี้ก็-10 องศาผมก็ไม่คิดว่า มันหนาวเท่าไหร่นะ แต่ฟันออกปากเลยนะ <laughs> โอเคนะครับกล้องก็จะ delay หน่อยนะครับเพราะอากาศมันหนาวนะ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ เรา ไปทำกิจกรรมกันนะครับผมเดี๋ยวเรารอรถกลับโรงแรมก่อนนะครับ ทุกคนนะครับเราได้ถึงโรงแรมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเลือกวัตถุดิบ ที่โรงแรมนะครับว่าเราจะกินอะไรดีนะครับมีปูยักษ์นะฮะอันนี้มีปลา เก๋านะ เราจะกินอะไรดี นะครับ มีหมดเลย ไม่รู้เราจะกินอะไรก่อน เป็นอาหารนะครับที่เราสั่งมานะ สไตล์จีนแท้แน่นอนนะครับผม เดี๋ยวรองท้องก่อนเดี๋ยวเรากินนี้ก็จะขึ้นนอนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ไปจัดกันนะครับตกปลาหิมะเลยกิจกรรมแรกนะครับผม สวัสดีครับวันนี้เจอกับ Dek Nog-khok กันนะวันนี้เราอยู่ที่ฮาร์บิน ไชน่านะ ตอนนี้ก็ เราจะมา ตกปลาในน้ำแข็งนะครับสานฝันในทุกคนนะครับแล้วก็สานฝันตัวผมด้วยนะครับผมก็อยาก ตกปลาน้ำแข็ง ที่หิมะมานานมากแล้ว นะครับ เราไปดูว่า ปลาจะตื่นหรือเปล่าเรายังไม่อยากตื่นเลยนะ นี่ทุกคนมาดูนี่ นี่ น้ำแข็งเลย น้ำแข็ง เป่ง น้ำแข็งจริงๆนะครับโคตรหนาเลยทุกคน โอ้ย สุดยอดความเย็นมาดูว่าเราเย็นเท่าไหร่เราเอามือจับนะ แค่ของปลอมวะ โคตรแข็งทุกคน แข็งมากนะครับรถ เอาเข้าไม่ได้นะ เราต้องเดินมานะ แข็งจริงๆนะครับแล้วเรา moonwalk ไหม เราเริ่มปฏิบัติการของเราได้ละ ตกปลา บนน้ำแข็งจริงๆนะ หนาหรือเปล่าเนาะ นี่ทางเข้าไหนวะอ๋อ ทางเข้าอยู่นี่ทางเข้าอยู่นี่ โอเค ก็จะมีเขาเจาะไว้ให้นะ น้ำแข็งหนามากทุกคน น้ำแข็งหนามากเลยนะครับ เอาละครับทุกคน เรามาเริ่มภารกิจกันนะฮะ ในเคยเป็นเบ็ด เห็นหรือเปล่า จะมีตัวไหมเนี่ย ชั้นน้ำแข็งนะครับ ประมาณ2 เมตรอะทุกคน นี่2 เมตรเลย ลึกมาก หนามากนะครับ แต่ในเต็นท์ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะฮะเราสามารถถอดเสื้อได้เลยนะฮะ ครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่า ปล่อยไปเลย เห็นกันไหมครับอยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศนะ อุ้ย เหยาอ่ะ เหยาเลยครับโอ้โหตรงนี้ชุมครับโอ้ย ทุกคน ทุกคน มาแล้วทุกคน เฮ้ย เหยาจ่อเลย โดนแน่ เอ้ย เอ้ย
厉害！但那个鱼放哪里啊？
เป็นไงทุกคน
好的，好的。
โอ้เจ้า
耶，好累啊！
เนี่ยทุกคนเราใช้ เป็นหนอนในไม้นะคล้ายๆดักแด้ทุกคน เป็นอย่างเงี้ย อะไรอะบึกเลย เอ้ย
哎呀，好大个啊！大啲人食。
เฮ้ยเฮ้ยมี เฮ้ยตีแม่เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ยี่ไรขาเก่งกูแล้ว
哎呀，
เฮ้ย
哎，
ไปแล้วอะไรฮะ เร็ว
屌，
เหยา เหยานี่ก็ละหมูเหยาละ
很容易啊。
นี่เป็นไงนะฮะโอ้ยตายก่อน
哎呀，大大啦
ตายเอาดีหงอวะ
啊！
ไปงอไปงอ
但係如果今日係藍調，咁平時咪好多。
เจ้าของเต็นท์ที่นี่ครับ จัดหม้อชาบูมาให้นะครับผม
ดีมากๆเลยนะครับ เรามากินกันดีกว่า
ที่มีอยู่นะไฮดีเหลา บริการดีมากนะฮะที่นี่ ใครสนใจก็สอบถามได้นะครับผมให้คอนแทคได้นะ อยากให้ทุกคนมา สัมผัสประสบการณ์
เดี๋ยวเรามาลองกินปลาหิมะกันนะครับ นี่ มีสีชมพูด้วยนะครับเป็นปลาไม่มีเกล็ดนะครับนี่ทุกคนเห็นไหมครับ โอเคตัวนี้ยังไม่ตายนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวปลาใหม่นะครับ เดี๋ยวจะมีดราม่าอีกนี่เอาตัวที่ตายแล้วดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาลองเลยว่าเนื้อจะขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามาลองใส่หม้อชาบูเลยนะครับผม กินอบได้เดี๋ยวเรามาลองใส่หม้อชาบูเลยน้ำซุปไฮดีเหลา ไม่ดราม่าทุกคนตายแล้ว เอาละครับทุกคนปลาที่ใส่หม้อชาบู ก็ยกออกมาแล้ว หน้าตาก็ประมาณนี้ หอมกรุ่นนะครับ เรามาลองกันว่าอร่อยไหม มา หนังคล้ายๆปลาแซลมอนนะ รสชาติเขาเหมือน ผมจะบอกยังไงดี เหมือนปลาชนิดหนึ่ง ใช่มันเหมือนปลาชนิดหนึ่ง เขาจะเหมือนคล้ายๆปลาดุกแต่ไม่ใช่ปลาดุก มัน
อุ้ยโอ้ยคน กำลังถ่ายคลิปได้แล้ว
โอ้ได้อีกแล้ว กำลังกินเลยครับทุกคนอุ้ยเป็นยังไง <laughs> เฮ้ยแม่งหมานจริงๆนะครับ
กำลังถ่ายคลิปรีวิวนะครับทุกคน มาอีกตัวแล้วอ๋อ เอาละครับตอนนี้ก็ สำเร็จรุ่งไปด้วยครับวันนี้ก็ได้ปลาประมาณ6 7 ตัวร่วม10ตัวอยู่นะครับก็ ฝากขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมช่องของผมด้วยครับ Dek-Nog-khok ก็ ฝากติดตาม episode ต่อไปหรือ EP ต่อไปนะครับ ว่า จะไปทำกิจกรรมอะไรดีๆ ออกมานอกบ้านแบบนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคนรับชมครับผมแล้วเจอกันนะครับ EP หน้า บ๊ายบาย เนี่ยเราอยู่กันที่นี่นะครับเป็นประติมากรรมน้ำแข็งอีกที่หนึ่งนะ ครับชื่ออะไรไม่รู้นะฮะอ่านไม่ออกนะฮะ The Guide Map of Natural Park ช่างเก่งมากนะแกทาหิมะได้นะ เอาละครับตรงนี้เราได้มาถึงแล้วนะครับทุกคนตรงนี้นะฮะข้างหลังเรานะครับจะเป็น แม่น้ำทั้งหมดเลยนะครับในฤดูหนาวก็จะเป็นน้ำแข็งนะครับทุกคนก็จะมาเที่ยวที่นี่นะครับดูบรรยากาศข้างในนั้นว่า มันจะเป็นยังไงกันนะครับ หลังจากต่อแถวรอมา30 ชั่วโมงนะ พูดเล่น มีรถแบบนี้ ลากไปนะ จะเป็นยังไงเบรกกันนะครับบรรยากาศ ครับหลังจากนั่งห่วงยางมาเราได้มาถึงแล้วนะครับบรรยากาศก็เหมือนเดินในช่องฟิตตู้เย็นบ้านเราเองนะฮะ ทีนี้ก็จะเป็นเหมือนเทศกาล ตกปลานะครับ เห็นน้ำแข็งอย่างเงี้ย เดินอยู่บนแม่น้ำนะครับ เราตีกลองเลิกใช้ซะหน่อย นี่ซ้ำอ่ะ ไม่กินเราอะ
冇人啊！佢可以借褸，可以有褸租褸啊，即係件衫。
จะเป็นซุ้มอะไรไม่รู้นะครับ ซุ้มยาดอง ครับทุกคนอันนี้ก็เป็นปลาที่กระจับมาได้นะครับ เป็นปลาจริง ๆ นะทุกคน กองแล้วภูเขาเลยตัวใหญ่มากนะครับ ก็ กินข้าวอยู่เลยนะครับ ชนปลานะ เหม็นมากครับครับ ถ้าทุกคนที่อ่านเป็นก็จะรู้นะว่ามันคืออะไร เดี๋ยวก็จะมี โชว์ ตกปลาจริงๆมานะครับ ก็เชลของแรงความสมบูรณ์มากครับ ตรงนี้เป็นการโลนอวนจับปลานะครับ ที่เจาะน้ำแข็งข้างในแล้วก็เอาอวนลงไปใต้น้ำแข็งนะครับ แล้วก็ลากขึ้นมาใช้รถนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราได้เดินทางกลับแล้วทุกคนนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามช่องผมด้วยนะครับรอบหน้า เราจะไปไหนกันต่อนะครับ ครับที่นี่ฮาร์บิล ประเทศจีน